เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ พบกันในไลฟ์มิตรดี ปีใหม่นี้ 2567 นะคะ ไลฟ์มิตรดีก็ยังอยู่ค่ะ หลังจากห่างหายไปหลายวันในช่วงเทศกาล ไปกับรายการซูมสนทนาธรรมยามเช้านะคะ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาจะมีการจัด งานตลาดอริยะที่บ้านราช รายการซูมสนทนาธรรม พบมิตรดีมีธรรมยามเช้าก็เลยหยุดไปช่วงหนึ่ง ตัวดิฉันเองก็เลยได้หยุดตามนะคะ ช่วงที่หยุดตามก็จัดการ อะไรหลายๆอย่างที่ยังค้างๆอยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้นอนตื่นสายวันหนึ่งด้วยค่ะ <laughs> ก็ น่าจะวันที่30เช้านะคะ โอ้ เป็นวันที่รู้สึกเพลียมาก ตื่นสายก็คือประมาณ 6 โมงเช้า ซึ่งปกติเนี่ยจะตื่นเช้าประมาณ ตี 3 ตี 4นะ เฉลี่ยตี 4ประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งการตื่นเช้าก็รู้สึกว่าได้กำไรเวลาในการทำอะไร ได้อีกชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็พอตี 5ก็เข้าร่วมกิจกรรมซูมพบมิตรดีมีธรรมยามเช้า ในช่วงหลายวันนี้ก็มีโอกาสติดตามฟังเทศน์พ่อครู แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศ งานตลาดอริยะอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้ถึงกับตามติดเฝ้าหน้าจอ แต่ในรายการเทศของพ่อครูก็ไม่พลาดค่ะ ไม่พลาด ในปี 2567 พ่อครูก็มีพรปีใหม่มา วันนี้ดิฉันก็ได้ร่วมรายการ สนทนาธรรม ผ่านรายการซูมตอนตี 5ถึง 6 โมงเช้า ก็ได้ถือโอกาสคุย ความรู้สึกจากการที่ได้ฟังเทศของพ่อครู แล้วก็ ในส่วนของเรื่องพรปีใหม่ ในส่วนของเรื่องพรปีใหม่ก็ถือโอกาสอ่านนะคะ เพื่อจะได้ครบ ความพรปีใหม่ 2567 พ่อครูกล่าวว่า พ่อครูให้พรว่าขอให้ทุกๆคน ภาคเพียรพยายาม ปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้า ให้เกิดพละกำลัง อินทรีย์พละ เจริญงอกงามด้วยโพชฌงค์7และมรรคองค์8เทินค่ะ พ่อครูสมณะโพธิลักษณ์ท่านได้ให้พรไว้ตามนี้ ซึ่งตัวดิฉันเองเนี่ยค่ะ ได้ทบทวนในพรของพ่อครูเมื่อเช้าก็ได้หยิบมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะเข้ารายการสูง เห็น ภาษาพ่อครูที่ท่าน กล่าวนะคะ เป็นภาษาที่ซ่อนลึกไว้ด้วย มีความลึกละเอียดนะคะด้วยหมวดธรรมนะคะอย่างเช่นประโยคที่ว่าขอให้ทุกๆคนภาคเพียรพยายาม จุดนี้เนี่ยค่ะเน้นก็อ่านต่อว่าปฏิบัติธรรมตามพระพุทธเจ้า ให้เกิดพละกำลัง อินทรีย์พละ เจริญงอกงามด้วยโพชฌงค์7มรรคองค์8ค่ะก็เป็น ชุด ของโพธิปักขิยธรรม37เน้น ได้ คำว่าโพชฌงค์7และมรรคองค์8เป็นโพธิปักขิยธรรมสองชุดสุดท้ายสองหมวดสุดท้าย หมวดแรก ประโยคบรรทัดแรกภาคเพียรพยายาม เน้น นำคำว่าอิทธิบาทสี่ มา ขีดเส้นใต้คำว่าภาคเพียรพยายามและขีดเส้นใต้ด้วยอิทธิบาทสี่ นะคะขีดเส้นใต้ด้วยอิทธิบาทสี่ตามที่เดนเคยเรียนรู้มาจากพ่อครู นะคะในคำว่าอิทธิบาทสี่ก็จะมีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา อิทธิบาทสี่ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาใช่ไหมคะใช่ไหมคะ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาฉันทะ วิริยะ จิตตะวิมังสา เอาใจโถมลงไปก่อนเนี่ย ฉันทะแล้วก็ลงมือทำภาคเพียรพยายาม จิตตะนี่ทุ่มโถมใจลงไปฉันทะเป็นความยินดีเบิกบานวิริยะเป็นความภาคเพียรพยายาม จิตตะคือทุ่มใจลงไปวิมังสาก็เอาให้ได้แต่เนื้อเนื้อทำอะไรภาคเพียรลงไปทำให้ได้เนื้อเนื้อปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้าหมวดพุทธคุณ9กล่าวถึงเรื่องปฏิบัติธรรมไว้ ว่า ปฏิบัติจรณะ15วิชา8เดียนก็เลยถอดคำว่า ปฏิบัติธรรมเนี่ยคือปฏิบัติอะไรปฏิบัติจรณะ15วิชา8ปฏิบัติข้อแรกคือศีล แล้วก็อปัณณกปฏิปทา เกิดเป็นสัทธรรม7แล้วก็ฌาน4ตรงหมวดจรณะ15วิชา8ก็จะมีการเอา สติปัฏฐาน4กับสมปัฏฐาน4มาจับ เน้นยังไม่เก่ง เก่งๆแล้วดิฉันอาจจะ ขยายความได้เยอะกว่านี้แต่ส่วนหนึ่งก็คือ เหมือนกับมีภาพชาร์ตในหัวมีภาพแผนผังในหัวเดียนนะคะ ว่าการปฏิบัติธรรมของพระเจ้าเนี่ยด้วยจรณะ15วิชา8และในจรณะ15วิชา8ก็จะมีการเอาสติปัฏฐาน4เข้าไป เอา สมปัฏฐานสี่เข้าไป จนเกิดเป็นอินทรีย์ห้าพละห้า อินทรีย์ห้าพละห้าแล้วก็เจริญงอกงามด้วยโพชฌงค์เจ็ดมรรคองค์แปดก็คือจะเป็นหมวดโพธิปัจจยธรรมที่แบบ เลื่อนไหลไปแล้วก็วนซ้อนอยู่ในตัวเลื่อนไหลเหมือนสายพานแล้ววนซ้อนมันมีความเนียนในรูปของการวนที่ เคลื่อนไปอะค่ะนะคะ นึกภาพแบบหนึ่งนึกภาพคือนึกภาพของสุริยะจักรวาลถ้าแต่ละหมวดธรรมคือสุริยะจักรวาล เปรียบเทียบ ในความหมายที่ว่าเคลื่อนไปก็เหมือนสุริยะจักรวาลเนี่ยที่มีการหมุนวนแล้วก็เคลื่อนไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้แถมนิดหนึ่ง <laughs> คือเดียนก็นึกไปถึงว่าสุริยะจักรวาลของโลกตอนนี้มีระบบสุริยะจักรวาลอื่นเนี่ยมาเหมือนมาซ้อนมาเกี่ยวกันมาโอเวอร์แลปกัน แล้วก็ไปด้วยกันนะคะก็เลยนึกถึงว่าในหมวดธรรมแต่ละหมวดถ้าเหมือนกับเป็นสุริยะจักรวาลบางหมวดธรรมก็จะมีการซ้อนกันสอดซ้อนกันอยู่ในตัวแล้วก็ทำให้กระบวนพลังงานการเคลื่อนไปเนี่ยเขามีความแข็งแกร่งมากขึ้น นั้นใน พรปีใหม่วันนี้เนี่ยค่ะทำให้เรียนได้ กลับมา ที่ตัวเองในการ เน้นให้ลงลึกในการภาคเพียรพยายาม ปฏิบัตินะคะปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ปฏิบัติให้เกิด ปฏิบัติใหม่ๆต้องฝืนแต่ถ้าปฏิบัติถึงจุดหนึ่งจะเกิดเป็นตัวกำลังขึ้นมาในตัวเอง แล้วก็กำลังตัวนี้ค่ะ หากว่าทำ แล้ว มีความต่อเนื่องด้วย ก็จะทำให้เกิดความเจริญ ในหมวดธรรมทุกๆหมวดที่ได้เรียนรู้ใน แต่ละวัน ทั้งจากการเข้ารายการซูมการฟังธรรมฟังเทศน์ของพ่อครู ถ้าฟัง แล้วก็ยินดีดีใจที่ได้ฟัง ตื่นเต้นกับ ภาษาใหม่ๆหรือตื่นเต้นว่าโอ้ฟังแล้วเข้าใจนะว่าพรปีใหม่ของพ่อครู มี ความหมายลึกลงไปถึงนัยยะของโลกุตตรธรรม นั้นก็จะตื่นเต้นดีใจแล้วก็ภูมิใจในหัวสมองที่คิดได้ <laughs> แต่อันนั้นเป็นแค่ ความรู้นะคะถึงแม้จะคิดได้ก็เป็นแค่ความรู้ สิ่งสำคัญคือเน้นจะต้องลงไปปฏิบัติ นะคะเจริญด้วย โพชฌงค์7และมรรคองค์แปด ปฏิบัติอะไรปฏิบัติศีลปฏิบัติศีลในชีวิตประจำวัน อย่างมีสติ ค่ะก็เมื่อพูดแล้วก็ <laughs> วนกลับนะคะวนกลับแต่เห็นภาพที่วนก็เหมือนกับ มีเป็นแผนภูมิ ในความคิดมีเป็นแผนภูมิในความคิดวันนี้ก็เป็นความรู้สึกปิตินะคะปิติว่าได้ ชัดเจนในพรของพ่อครูแล้วก็หยุดไปหลายวันก็ ก่อนเข้ารายการไหลเนี่ยก็นึกอยู่นะคะว่า หยุดไปหลายวัน จะตื่นเต้นไหมสังเกตครับมีอาการตื่นเต้นแต่ก็ ไม่มาก จบตรงนั้นแล้วก็เดินหน้าพูดต่อนะคะวันนี้ก็จะพูด ในเรื่องของพรปีใหม่ ที่พ่อครูมอบให้ในปี 2567 ในรายการซูมวันนี้ท่านสมณะก็ได้เมตตาเนี่ยถือว่าเป็นการให้โอวาทรับปีใหม่ นะคะหลังจากที่เรียนได้ยกมือแล้วก็กราบเรียน ใน ความเข้าใจพรปีใหม่ของพ่อครูตามนี้แต่ว่าคนละประโยคกันแล้วก็สั้นๆไม่ยาวเหมือนเมื่อครูที่พูดยาว แล้วหลังจากที่ ผ่านตรงนั้นไปแล้วเนี่ยท่านสมณะก็เลยเมตตาโปรด ซึ่งตามที่เรียนเคยเรียนไว้ว่าเมื่อท่านสมณะเมตตาโปรดในวันที่เรียนได้พูดไปเรียน จะพยายามเข้าไปทบทวน เหมือนกับท่านให้สิ่งที่มีมากกว่าที่เรียนพูดออกไปนะคะเป็นจุดที่ท่านเห็นแล้วก็ช่วยทำให้ความเข้าใจเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็เป็นช่องทางที่จะนำไปปฏิบัติได้มากขึ้น ค่ะ พอหลังจากรายการซูม วันนี้ก็มีผู้ร่วมรายการ ท่านอื่นๆคุย ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับช่วงปีใหม่ พูดเรื่องความรู้สึก ของท่านที่ ไม่ได้ไปร่วมงาน คือ ท่านที่ไปร่วมงานที่บ้านราชงานตลาดอริยะท่านก็คงยังไม่กลับ ก็เลยยังไม่ได้เข้าสู่มาเล่าสู่กันฟังถึงความตื่นเต้นนั้นหรือว่าประสบการณ์ความรู้สึกดีๆก็เลยได้คุยในกลุ่มที่ในผู้ที่ไม่ได้ไปก็ได้คุยก็มีท่านหนึ่งที่ท่านรู้สึก เต็มตัวแล้วอะพร้อมจะไปตั้งแต่วันที่26เตรียมตัวก่อนหน้าเอาของอะไรขึ้นรถละ แล้วตัวท่านเองก็ พอถึงวันนั้นเกิดเหตุการณ์ เกิดเหตุการณ์ที่ท่านเองไม่ได้ไปเพราะว่ามีอาการวูบ ก็เลยเป็นเหตุให้ท่านเนี่ย ต้องพักรักษาตัวแล้วก็ไปพบหมอ ท่านก็เลย ได้ เรียนรู้จากการ ที่ท่านเล่า ถึงเงื่อนไขการเจ็บป่วย ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านแข็งแรงนะคะแล้วก็ ยินดีกับการที่ท่าน ทราบเหตุแล้วก็จะได้แก้ที่เหตุนะคะ ขอเป็นกำลังใจและขอยินดีคืออะไรที่มันเกิดแล้วต้องยินดีไว้ก่อนนะคะต้องยินดีไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ใจไม่ไปเสียกับเหตุที่เกิดและทำให้รู้สึกไม่ดีก็ยินดีไว้ก่อนค่ะก็วันนี้จะขอจบ ในชื่อตอนว่าพรปีใหม่ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ